เจ้าของ รถกำลังจะขับออกมาให้ค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ รถ เป็นเครื่อง Isuzu 110 ค่ะ CBD 1ค่ะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถไปใช้งานนะคะ ก็ แวะมาดูได้ค่ะ ที่ร้านวิเชียรเซียงกง หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0895722366 0833445189 ค่ะ ร้านวิเชียรเซียงกงตั้งอยู่ ถนนเส้นขอนแก่นโพนทองค่ะ ช่วงบ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกค้าแวะมาดูได้ หรือโทรสอบถามก็ได้ค่ะ